มาที่เต้ยพงศกรกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าฉลองวันเกิดไป แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้ฉลองรับปริญญาอีกด้วยนะคะเหมือนจะมีแต่ข่าวดีแต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่าอดีตผู้จัดการเนี่ยจะออกมาแฉอีกรอบนึงแล้วด้วยเรื่องอะไรนะคะ
ค่ะ อืม
ถือเป็นวันดีๆ อีกหนึ่งวันของพระเอกมาดเข้มเต้ยพงศกรค่ะเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 23 ปี ก็ได้จัดกิจกรรมทำบุญวันเกิดร่วมกับแฟนคลับและน้องๆนักเรียนค่ะ ซึ่งปลายเดือนเมษายนนี้ก็เตรียมเข้ารับปริญญาบัตรจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยเกรดเฉลี่ย 3 กว่าๆมีเรื่องให้แสดงความยินดีไม่เท่าไหร่นะคะก็มีข่าวแว่วออกมาค่ะว่าอดีตผู้จัดการคนเก่าที่เพิ่งแฉพฤติกรรมของตนไปว่าไม่สำนึกบุญคุณ เตรียมที่จะออกมาแฉเจ้าตัวอีกระลอกนึงค่ะ เมื่อเจ้าตัวได้ยินข่าวนี้นะคะก็ถึงกับออกอาการงงเลยค่ะเพราะคิดว่าเรื่องนี้นี่เคลียร์จบไปแล้ว
ยังเหรอครับผมจบแล้วนะครับไม่เห็นมีข่าวอะไรเลย
เพราะว่ามันมีกระแสมาว่าเขาเตรียมจะแฉอีกรอบแล้ว
อืม
อืม
ก็ยินดีครับผมคิดว่าพี่วิทย์เขาเป็นคนดีนะเขาคงไม่คิดที่จะทำอะไรอย่างนั้นหรอก
อืม อืม
แต่ถ้าเขาจะออกมาพูดอะไรผมก็ยินดีที่จะตอบเขาทุกอย่างครับทางครอบครัวทางผมเองก็ยินดีที่จะตอบพี่วิทย์ทุกอย่าง
อืม
ได้คุยกันบ้างหรือยัง
ได้คุยนัก
ยังเลยครับผมนี่ถ่ายละครกำไรมาศ ตอนนี้
ค่ะ
หนักมากครับ
อืม
ยังเลยแล้วก็เตรียมงานวันเกิดอีก
อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีอีเวนต์ด้วย
อืม
ยังเลย
จะคุยกับเขาให้มันจบไปเลยไหมคะ
จะมีนัดคุยนอกรอบไหม
อันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แหละครับถ้าเรื่องคุยเรื่องเซ็นสัญญาคือเขาปกติเขาจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ผมอยู่แล้วถ้าเรื่องสัญญา เขาคงต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ผมครับคุณพ่อคุณแม่ผมก็ยินดีนะที่จะคุยเป็นคนตรงๆอยู่แล้วผมมองว่าพี่วิทย์เขาเป็นคนที่มีพระคุณกับผมมากๆเลยคือเขาคงไม่คิดที่จะ ทำร้ายผมอย่างนั้นหรอกคือเขาเป็นคนที่ผมรู้จักในวงการตั้งแต่แรกๆเลยเป็นคนที่ พาผมเข้าวงการด้วยซ้ำครับเราต้องมองอีกมุมหนึ่งว่าเป็นอะไรมีใครเอามาพูดหรือเปล่าเขาพูดออกมาเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราต้องมองอีกแง่หนึ่งเพราะว่าเท่าที่ผมรู้จักพี่วิทย์คือเขาไม่ใช่คนปากอย่างนั้น
อา อา
อันนี้เรื่องถ้าเรื่องสัญญาฟ้องร้องนี้ต้องผู้ใหญ่แล้วครับเพราะว่าผมไม่ทราบเรื่องนี้เท่าไหร่ครับก็คงกับทางพ่อแม่ทางบริษัทผมคิดว่า ผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วถ้ามีอะไรผมก็บอกแจ้งให้ทราบมันก็จะได้จบๆไปจะได้ไม่ต้องมาขุดคุยอะไรเยอะแยะ
ส่วน
ครับ
ส่วนตัวเราซีเรียสไหมกับเรื่องพวกนี้
ไม่นะครับผมมองเป็นแบบ ค่อยๆแก้ไขปัญหาทุกปัญหามันมีทางออกเสมอ
ถ้าเกิดเรื่องขึ้นอีกครั้งก็คงต้องเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องจัดการกันแล้วค่ะเพราะว่าเจ้าตัวยืนยันว่าไม่เคยผิดสัญญาอะไรกับผู้จัดการคนเดิมแน่นอนค่ะ
เห็นน้องๆมาทำกิจกรรม
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างให้กำลังใจน้องด้วยเพราะกำลังจะมีเรื่องราวดีๆและปริญญาด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะมาต่อกับ